ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneak Run TH นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งของ Nike กันนะครับ เป็น รองเท้าวิ่งรุ่น Nike React Infinity Run Flyknit นะครับ ตัวนี้นะฮะ จริงๆรองเท้ารุ่นนี้เราส่งไปให้ลูกค้าหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ได้รีวิวเลย <laughs> วันนี้เอาตัว Limited มารีวิวดีกว่านะฮะ ไหนๆก็ได้รีวิวแล้วเอาตัว Limited มานะครับ ตัวนี้เป็นตัว Blue Ribbon นะครับ Blue Ribbon นะฮะ เป็น Blue Ribbon เป็นร้านแรกของ Phil Knight นะครับใน Nike นะฮะที่ ก่อตั้งขึ้นมานะครับ ตอนแรกเขาเอาของ Onitsuka มาขายก่อนนะฮะ ตอนหลังก็เลย มาทำเองนะครับ มาทำเองก็เป็นร้านแรก Blue Ribbon Sport นะครับ นี่ก็เลยมันก็เลยแบบเป็นโลโก้ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ นะครับ ตัวนี้ Infinity Run ตัวเนี้ยนะฮะเป็นตัว React ตัวใหม่นะครับ คือ React ตัวใหม่เลยนะฮะ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันทำให้ ป้องกันอาการบาดเจ็บได้นะครับ นะฮะ แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นทรงแบบทรงโค้งๆละ ทรงแบบ Meta Rocker ละนะฮะ นะครับ แล้วก็ฐานรองเท้าเนี่ยกว้างกว่าเดิมด้วยนะฮะ กว้างกว่าเดิม กว้างกว่าตัว Flyknit ปกติ นะฮะ ตัวผ้าถักเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผ้าถักข้างในนะฮะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนไนลอนนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ยืด มากนะฮะ มันไม่ยืดมาก เพราะว่าถ้าเป็นผ้าเหมือน Flyknit ตัวแรกเนี่ยก็จะยืดรองเท้าจะยืดมาก นะ แต่ทีนี้เขาผสมไนลอนมาเนี่ย ข้างนอกมันเป็นผิวไนลอนเนี่ยนะฮะ เป็นพลาสติกนะครับ มันจะไม่ยืด นะฮะ ยืดก็คือนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะฮะ เพราะยืดมากไอตัวไนลอนเนี่ยมันไม่ยืดนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ ให้มันพอดีไซส์นะครับ ไม่ใช่ว่าไปข่มขืนรองเท้า <laughs> นะฮะ ไปยัดยัดยัดเข้าแล้วพังนะครับ พัง นะครับ นี่นะ Infinity React นะครับ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สวย เป็นสี ที่มันดูแพงหน่อยนะครับ นี่นะฮะ หลายคนมีคำถามว่ามันใส่ตรงไซส์ไหมนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ผมเป็นคนใส่ไซส์ 10 US อยู่แล้วนะครับ นะฮะ 10 US นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าผมจะใส่ตรงไซส์ไหมนะครับ สักครู่นะครับ ครับ อันนี้ผมใส่ให้ดูนะฮะ ปกติผมเป็นคนใส่ไซส์ 10 US อยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะฮะ เพราะว่า มันเป็น เหมือนกับข้างในมันเป็น Flyknit ก็จริงนะ แต่ว่าข้างนอกมันเป็นไนลอนนะครับ มันก็เลยแบบ ไม่ต้องลดไม่ต้องเพิ่มไซส์เหมือนตัว Flyknit ทั่วไปนะฮะ ผมจะลองหมุนให้ดูนะครับ ใส่แล้วรู้สึกหัวเท้ามันโตๆนะ <laughs> นะฮะเพราะว่าการที่มันทำฐานให้มันกว้างขึ้นเนี่ยนะครับ หัวเท้ามันก็จะโต ข้อดีของมันก็คือเราเหยียบได้เต็มเท้ามากขึ้นนะฮะ หัวรองเท้าเนี่ยค่อนข้างโตเลยนะครับ กว้างออกมาจากตัว หน้าผ้าเนี่ยเยอะมากนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งรีวิวกันต่อเลยนะครับ ครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมใส่นะครับรองเท้าเนี่ยนะฮะมันจะพอดีนะครับ พอดีก็ไม่ต้องเผื่อไซส์เข้าไป นิ้วเท้าผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อน ตัว Flyknit เนี่ยส่วนใหญ่ต้องเพิ่มไซส์นะครับ อย่างเช่นผมใส่ 10.5 เนี่ย10 US เนี่ยผมต้องไปใส่ 10.5 นะ ตัวแบบ Flyknit เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยด้วยวัสดุที่มันเป็น Flyknit ก็จริงนะฮะแต่ว่าด้านนอกเนี่ยนะครับ ด้านนอกเนี่ยมันเป็นไนลอนนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้กระชับหรือรัด เท้าเราเหมือนกับตัว Flyknit มากนะครับ ก็เลยไม่ต้องเพิ่มไซส์นะฮะตัวนี้นะครับ อย่างตัว พื้นนะฮะตัวพื้นเนี่ยด้วยความที่มันทำกว้างขึ้นเนี่ยนะครับดูหน้าเท้าเราอยู่ตรงนี้แต่พื้นเนี่ยกว้างแบบ ใส่แล้วหัวโตเหมือนหัวงู <laughs> เหมือนหัวงูเหลือมงูหลามอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าใส่แล้วเหยียบได้เต็มเท้าขึ้นนะฮะได้เต็มเท้าขึ้นนะครับ นะฮะ แรกๆใส่เนี่ยอาจจะรู้สึกกระชับตรงนี้นะครับ กระชับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวพอ Flyknit ตรงนี้มันยืดเข้ากับรูปเท้าเราเนี่ยเราจะใส่สบายละนะครับไม่ได้รัดอะไรมากนะฮะ แต่ตัวรองเท้าถือว่าเบามากนะครับ ถือว่าเบามาก นะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Sneak Run GS นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปของเราใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Nike React Infinity Run นะครับ Flyknit นะฮะตัว Blue Ribbon นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ